อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับก็ยินดีต้อนรับนักเรียนนะครับเข้าสู่ห้องเรียนวิชา คณิตศาสตร์ชั้นป .ห้า นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาขึ้นบทใหม่บทที่สามนะครับ บทที่สามที่เราจะเรียนกันนะครับเรื่องเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลนะครับการนำเสนอข้อมูล ซึ่งในเรื่องนี้นะครับในบทนี้เราจะเรียนกันทั้งหมดอยู่หกเรื่องย่อยด้วยกันนะครับ เมื่อนักเรียนเรียนในบทนี้จบแล้วนะครับสิ่งที่นักเรียนต้องทำได้นะครับก็คือนักเรียนต้องอ่านแผนภูมินะครับแผนภูมิรูปแท่ง นักเรียนต้องเขียนแผนภูมิรูปแท่งได้แล้วก็เขียนแผนภูมิเปรียบเทียบนะครับอ่านกราฟเขียนกราฟเส้นแล้วก็ใช้ข้อมูลจากแผนภูมิแท่งแล้วก็กราฟเส้นนะครับมาตอบคำถามได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันสักหน่อยนะครับว่าแผนภูมิแท่งกราฟแท่งเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ตอนนักเรียนดูที่รูปนะครับอันนี้เราเรียกว่าเป็นกราฟนะครับเป็นกราฟอ่าซึ่งกราฟตัวนี้นะครับเขาบอกว่าจำนวนนะครับเป็นกราฟเกี่ยวกับ จำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกสะสมนะครับ จำแนกรายเดือนพศสองพันห้าร้อยหกสิบอันนี้เป็นชื่อของของข้อมูลชุดนี้นะครับอ่า ซึ่งนะครับถ้าเราพูดถึงเกี่ยวกับกราฟนะครับเขาจะมีอยู่สองแกนด้วยกัน นักเรียนดูตามครูเลยนะดูรูปที่ซ้ายมือนะครับ แกนที่อยู่ในแนวดิ่งนะครับเราเรียกว่าแกน y อ่าเนี่ยเหมือนที่ครูว่านี่แหละนะครับแนวดิ่งแกน y แนวนอนนะครับแนวนอนเราเรียกว่าเป็นแกน x อ่า ซึ่งเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับถ้าเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องกราฟก็จะมีแกนแกน y แกน x นะครับให้นักเรียนจำไว้เลยว่าแนวตั้งนะครับแนวตั้งแนวเหมือนที่เรายืนอ่ะเราเรียกว่าแกน y นะครับส่วนแนวนอนเรียกว่าแกน x นะครับพอหลังจากนั้นเรามาดูชุดข้อมูลในกราฟกันหน่อยนะครับแกน y อ่าแกน y จะเป็นจำนวนผู้ป่วยนะครับอ่ามีหน่วยเป็นรายอ่าเป็นรายหรือเป็นคนนั่นแหละนะครับอ่าเวลาเราเขียนกราฟเราต้องใส่หน่วยด้วยนะครับเวลาเราพูดถึงเรื่องเงินเงินก็จะมีหน่วยเป็นบาทใช่ไหมถ้าเป็นเงินบ้านเราถ้าเป็นเงินของทางอเมริกาก็จะเป็นดอลลาร์นะครับ ในกราฟนี้นะครับแกน y คือจำนวนของผู้ป่วยมีหน่วยเป็นรายนะครับส่วนแกน x แกน x อ่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเดือนนะครับอ่าเดือนเดือนก็คือเดือนทั้งสิบสองเดือนใช่ไหมอ่าถ้าเราดูในกราฟนะครับอ่าดูที่แกน x ก่อนนะครับแกนแนวนอนเริ่มจากเดือนมกราอ่ากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาจนถึงเดือนธันวานะครับอ่าจนถึงเดือนธันวาเลยอันนี้ก็คือแกน x นะครับแกน x จะเป็นแกนที่บอกเกี่ยวกับเดือนนะครับส่วนแกน y อ่าแกน y จะเป็นแกนที่บอกเกี่ยวกับจำนวนผู้ป่วยนะครับเริ่มจากศูนย์ อ่านี่นะครับอ่าเริ่มจากศูนย์หลังจากนั้นพอศูนย์เสร็จปุ๊บเริ่มไปเป็นหนึ่ พันห้าร้อย จาก หนึ่งพันห้าร้อย เพิ่มไปเป็น สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย เพิ่มไปเป็น สามพันห้าร้อย เพิ่มเพิ่มเพิ่มจนสุดท้ายเป็น แปดพันห้าร้อย นะครับ ถ้านักเรียนลองสังเกตดูนะครับ ระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อย กับ สองพันห้าร้อย จะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ใช่ไหมอ่า จะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน จาก สองพันห้าร้อย เป็น สามพันห้าร้อย ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน อีกนะครับ เวลาเราดูข้อมูลจากกราฟนะครับอ่าเวลาเราดูข้อมูลจากกราฟดูยังไงอ่ายกตัวอย่างเอาเดือนเดือนมิถุนายนนะครับ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกาหน่อย สีฟ้านะครับอ่ายกตัวอย่างเดือนเดือนมิถุนาก็แล้วกันนะครับอ่าชัดไหมไม่ค่อยชัดนะครับ สีอะไรดีสีเหลืองสีเหลืองนะครับอ่าเดือนมิถุนาเวลาเราดูกราฟนะครับเราเราลากเส้นจากแกน x ขึ้นไปอ่าแกน x ขึ้นไปปุ๊บอ่าเราลากเส้นขึ้นไปปุ๊บหลังจากนั้นเราก็ลากเส้นจากแกน y มานะครับอ่าแล้วเราก็อ่าตรงจุดตัดตรงนี้นะครับอ่าอันนี้คือข้อมูลของเราอันนี้จุดตัดตรงนี้นะครับเดือนมิถุนายนนะครับจะมีผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกอยู่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสอง คนอ่าแต่ถ้าเป็นเดือนเดือนเดือนตุลาอ่าเดือนตุลานักเรียนก็มองขึ้นไปปุ๊บอ่าจุดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่าเดือนตุลาจะมีผู้ป่วยไข้เลือดออกอยู่ สี่พันเก้าร้อย เอ้ย สี่พันเก้าสิบสาม คนนะครับจากกราฟนี้นะครับนักเรียนคิดว่าเดือนไหนที่มีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกนะครับเยอะที่สุดนักเรียนก็ดูจำนวนนะครับจำนวนคนนักเรียนก็ดูจำนวนเอานะครับว่าตรงไหนเยอะสุดเดือนไหนนักเรียนลองดูว่าตัวเดือนไหนที่มีตัวเลขเยอะที่สุดนะครับถ้าเราดูนะครับเราจะพบว่าจะมีตัวเลขอยู่จุดอยู่จุดหนึ่งก็คือจุดนี้ใช่ไหมมีอยู่ทั้งหมด แปดพันสามร้อยแปดสิบห้า คนนะครับพอเราลากลงมาปุ๊บอ่าเป็นของเดือนกรกฎานะครับกรกฎาคมอ่าอันนี้ก็คือวิธีการอ่านข้อมูลจากกราฟนะครับอ่าอันนี้กราฟถ้าเป็นเส้นๆอันนี้ก็เรียกว่าเป็นกราฟนะครับกราฟเส้นอ่าเหมือนที่หน้าเมื่อกี้ใช่ไหมอ่าอ่านกราฟเส้นได้นะครับอ่า เขาบอกว่าอะไรก็บอกว่าจากข้อมูลจำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกสะสมจะแนกรายเดือนคาดว่าในเดือนมกราจะมีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากเดือนธันวาอ่าอันนี้คือคำถามของเขา นะครับก็ให้เราเปรียบเทียบระหว่างเดือนเดือนมกรา กับเดือนธันวา อ่า นักเรียนคิดว่า แนวโน้มมันเพิ่มขึ้นว่ามันลดลง เราสังเกตดูนะครับ เดือนมกราจะมีผู้ป่วยอยู่ สามพันสี่ร้อย สิบ คน แต่พอมาเดือนธันวาปุ๊บ จะมีผู้ป่วยไข้เลือดออกอยู่ หนึ่งพัน เก้าร้อย ห้าสิบแปด คน นักเรียนคิดว่าแนวโน้มเนี่ย เพิ่มหรือลด จาก สามพัน เหลือ หนึ่งพัน อ่าแน่นอนอยู่แล้วว่า มันต้อง ลดลงใช่ไหมอ่ามันต้องลดลงนะครับถ้าเป็นความจริงแสดงว่า โรคไข้เลือดออกกำลังจะหมดไปแล้วใช่ไหมอ่าเราเห็นแนวโน้มแล้วว่ามันค่อยๆลดค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นวิธีการ ดูข้อมูลจากกราฟเส้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันต่ออีก อ่า อันนี้เป็นแผนภูมิแท่งนะครับก็เหมือนกันนะครับไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวเรามาลองลองพิจารณาดูพร้อมๆกันนะครับเริ่มต้นเลยให้เราดูก่อนว่ากราฟนี้ หัวข้อของมันอ่ะเขาแสดงจำนวนของอะไรนะครับกราฟนี้ก็บอกว่าเป็นกราฟจำนวนหนังสือพิมพ์ที่ร้านซับ ซับซีดีขายได้นะครับชื่อร้านนะเป็นจำนวนหนังสือพิมพ์ที่ร้านซับซีดีขายได้ในสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อันนี้เป็นชื่อของแผนภูมินะครับ เรามาดูแกน y ก่อน แกน y เป็นแกนของข้อมูลอะไร เขาเขียนคำว่าวัน แสดงว่าแกน y เป็นการระบุข้อมูลก็คือเป็นวันต้องมีวันอะไรบ้างเห็นไหมเขาเริ่มจากวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครบเลยเจ็ดวันนะครับส่วนแกน x อ่าแกน x แกน x เขาระบุข้อมูลอะไร แกน x เขาระบุเป็น ข้อมูลของจำนวนอ่าจำนวนจำนวนคืออะไรเขาให้เขาให้หน่วยเป็นฉบับอ่าแสดงว่าเป็นจำนวนของหนังสือพิมพ์นะครับเป็นจำนวนของหนังสือพิมพ์เดี๋ยวเรามาดูจำนวนหนังสือพิมพ์หน่อยว่าเขาให้ช่วงเป็นยังไงนะครับเขาเริ่มจากศูนย์ ถัดมาเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยนะครับสุดท้ายก็มาจบที่หนึ่งร้อยนะครับถ้านักเรียนดูข้อมูลที่แนวของแกน x นะครับ จำนวนข้อมูลจะเพิ่มครั้งละสิบ สิบ สิบนะครับแล้วก็ข้อมูลเหล่านี้ก็จะมีหน่วยเป็นฉบับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำถามกันหน่อยพอเราเห็นครับ แผนภูมิแท่งเป็นแบบนี้แล้วนะครับเราจะใช้ข้อมูลจากแผนภูมิยังไง ดูคำถามที่หนึ่ง เขาถามว่าแผนภูมินี้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใด นักเรียนตอบได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องใดเริ่มต้นเลยก่อนที่เราจะดูแผนภูมิใช่ไหมเราต้องอ่านชื่อของแผนภูมิก่อนแผนภูมินี้มีชื่อว่าจำนวนหนังสือพิมพ์ที่ร้านซับซีดีขายได้อันนี้นักเรียนก็เอาเนี้ยมาตอบว่าจำนวนหนังสือพิมพ์ที่ร้านเนี้ยขายได้นะครับต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองเขาถามว่าร้านซับซีดีขายหนังสือพิมพ์เฉลี่ยวันละกี่ฉบับ เฉลี่ยวันละกี่ฉบับ เฉลี่ยพอมีคำว่าเฉลี่ยเริ่มแล้วทีนี้เริ่มงานเข้านะครับเฉลี่ยก็คือเราเอาทั้งหมดนะครับแต่ในแต่ละวันอ่ะเดี๋ยวครูลองครูยกตัวอย่างให้นะครับ วันที่เราเริ่มจากวันจันทร์เลย เฉลี่ยเฉลี่ย x แล้วก็มีขีดข้างบนนะครับความหมายของมันก็คือค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับเฉลี่ยเขาหายังไงนะครับนักเรียนดูจากครูนะอ่าเราเริ่มจากวัน วันจันทร์ก่อน วันจันทร์มันมากกว่าเจ็ดสิบแต่มันไม่ถึงแปดสิบครูให้ประมาณเป็นเจ็ดสิบห้าก็แล้วกัน อ่าเจ็ดสิบห้า วันอังคาร อ่าตรงสี่สิบเป๊ะเลยอ่าเราก็ใส่สี่สิบเข้าไป อ่า วันพุธ อยู่ตรงกลางระหว่างห้าสิบกับหกสิบ แสดงว่าต้องเป็น ห้าสิบห้า วัน วันพฤหัส อยู่ตรงกลางระหว่างสี่สิบกับห้าสิบแสดงว่าเป็น สี่สิบห้า วันศุกร์ เก้าสิบ เสาร์เก้าสิบห้า วันอาทิตย์ เก้าสิบ อันนี้คือในแต่ละวันนะครับที่ก็ขายได้ หลังจากนั้นทำยังไงต่อเวลาหาค่าเฉลี่ยนะครับเราเอาจำนวนในแต่ละวันอะมาบวกกันก่อนแล้วก็หารด้วยจำนวนวันทั้งหมดมีกี่วันมีเจ็ดวันเราก็ต้องหารเจ็ดนะครับหลังจากนั้นนักเรียนก็เอาเนี่ยเจ็ดสิบห้าบวกสี่สิบบวกห้าสิบห้าบวกสี่สิบห้าบวกเก้าสิบ เก้าสิบห้าบวกเก้าสิบอีกแล้วก็เอามาหารเจ็ดนะครับหลังจากนั้นนักเรียนก็จะได้ ค่าเฉลี่ยนะครับ ดังนั้นนักเรียนก็จะได้ค่าเฉลี่ยของการขายหนังสือทั้งหมดนะครับในหนึ่งอาทิตย์นะครับแต่ถ้าเราจะหาค่าเฉลี่ยในแต่ละวัน อันนี้ง่ายเลยถ้าจะหาค่าเฉลี่ยในแต่ละวันนะครับ ลบก่อนเขียนผิดอ่า อันนี้นักเรียนไปคิดเองนะลองจิ้มเครื่องเอาก็ได้หรือถ้าจะฝึกก็ ลองคิดเองเลยอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยทั้งอาทิตย์อ่าครูเขียนว่าทั้งอาทิตย์ อ่า แต่ถ้าเราจะหาค่าเฉลี่ยในแต่ละวันนะครับในแต่ละวัน ง่ายๆเลยนักเรียนก็ดูเลยในแต่ละวัน วันจันทร์เท่าไหร่ วันจันทร์ เจ็ดสิบห้าแค่นี้เองนะครับดูตรงไหนเหมือนกราฟเมื่อกี้เลยให้นักเรียนดูเนี่ยตรงจุดนี้นะครับจุดที่มันตัดกันกับแกน x นะครับ จุดที่แกน y ตัดกับแกน x นะครับแล้วเราก็มองกลับเข้าไปหาแกน เนี่ยตรงเนี้ย ว่าตรงเนี้ยมันเป็นอะไรนะครับมันไม่มีตัวเลขก็จริงแต่นักเรียนเห็นว่ามันอยู่ระหว่างเจ็ดสิบกับแปดสิบมันต้องเป็นเป็นอะไรได้บ้างเป็นเจ็ดสิบเอ็ดได้ไหม ไม่ได้นะเพราะมันอยู่ตรงกลางเป๊ะเลยใช่ไหมถ้ามันค่อนไปทางเจ็ดสิบหน่อยอ่ะเป็นเจ็ดสิบเอ็ดได้แต่นี่มันอยู่ระหว่างเจ็ดสิบกับแปดสิบพอดีเลยต้องเป็นเจ็ดสิบห้าแน่นอนจะเป็นเก้าสิบได้ไหมไม่ได้นะครับถ้าเราเป็นเก้าสิบนี้แสดงว่าการนับเลขน่าจะมีปัญหานะครับโอเคนะอ่ะต่อไปไปดู คำถามที่สามที่เขาถามเรานะครับ คำถามที่สามก็ถามว่าหนังสือพิมพ์ราคาฉบับละสิบบาท สัปดาห์นี้ร้านซับซีดีขายหนังสือพิมพ์ได้เงินเท่าใดนะครับวิธีทำนักเรียนก็เอาในแต่ละวันอ่ะว่าเขาขายได้กี่บาทอ่ะสมมุติครูสมมุตินะครับ ขายก็ถามว่าอะไรนะขายหนังสือพิมพ์ได้เงินเท่าใดอ่าครูเขียนว่า ได้เงินอ่าได้เงินอ่าเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนใช่ไหมสมมุติอันนี้ครูสมมุตินะสมมุติว่าวันจันทร์ได้สิบเล่มอ่า วันอังคารก็ได้สิบเล่มสมมุติว่าครูสมมุติว่าได้วันได้สิบเล่มหมดเลยทั้งเจ็ดวันนะครับหลังจากนั้นพอครูได้เสร็จปุ๊บเราก็เอามาคูณกับ จำนวนราคาต่อเล่มนะ เล่มหนึ่งสิบบาทแล้วถ้า เจ็ดสิบเล่มกี่บาท ประมาณนั้นนะครับไม่ต้องงงนะหรือว่านักเรียนจะคิดแยกทีละวันก่อนสมมติว่า วันแรกขายได้สิบเล่มเล่มละสิบบาทวันแรกได้หนึ่งร้อยบาทวันที่สองก็สิบเล่มอีกเล่มละสิบบาทก็ได้อีกหนึ่งร้อยบาทอีกแล้วก็เอามาบวกกันทั้งหมดเจ็ดวันได้เท่าไหร่อันนี้คือแนวคิดนะครับครู ไม่ไม่แสดงรายละเอียดก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันข้างหน้าอีกเอาแบบละเอียดเลยอันนี้เกริ่นนำก่อนนะครับ ต่อมาเรามาดูข้อที่สี่ที่เขาถามเรา เขาถามว่า คาดว่าในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ร้านซับซีดีจะขายหนังสือพิมพ์ได้ประมาณกี่ฉบับอ่าได้ประมาณกี่ฉบับ ก็เราเอาก็เอาในแต่ละวันอ่ะอ่าในแต่ละวันอ่ะมาบวกกันอ่า วันจันทร์ได้เจ็ดสิบห้าวันอังคารได้สี่สิบวันพุธได้ห้าสิบห้าพฤหัสได้สี่สิบห้าเนี่ยประมาณเนี้ยเราก็เอามาบวกกัน นะครับพอเราบวกกันเสร็จปุ๊บก็ได้คำตอบเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับอันนี้แค่เกริ่นนำนะ แค่เกริ่นนำให้นักเรียนรู้ว่าเออเวลาเรามาดูข้อมูลเป็นกราฟเส้นหรือว่ากราฟแท่งอ่ะเขาดูยังไงแล้วเราเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงนะครับเดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดพื้นฐานนะพื้นๆนะครับให้นักเรียนลองทำดูหน่อยนะครับ ทำไม่ได้ก็ ไลน์มาถามครูได้เลยนะครับแต่ไลน์มาตอนกลางวันนะอย่าไลน์มาตอนตีหนึ่งกลางคืนนะครูหลับแล้ว มาดูตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นตารางนะครับเป็นตารางข้อมูล เริ่มต้นเลยนะครับเวลาเราจะดูข้อมูลในตารางเราต้องดูหัวข้อก่อนว่ามันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะครับซึ่งตารางอันนี้นะครับจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนเด็กแรกเกิดถึงอายุสิบสี่ปีนะครับที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งจากสิบอันดับของโลกนะครับพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปดนะครับสิบอันดับแรกของโลกนะครับของเด็กที่มีอายุแรกเกิดถึงสิบสี่ปีที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ เรามาดูตารางกันนะครับ ในตารางเขามีอะไรบ้างนะครับเรามาดู คอลัมน์แรกนะครับหรือว่าแถวแรกนะครับแถวแรกแบบนี้นะครับครูเรียกว่าแถวแรกนะ หรือว่าเราเรียกทับศัพท์เลยว่าคอลัมน์แรกเราจะได้เข้าใจเหมือนกันนะครับในตารางนี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสามคอลัมน์ด้วยกันคอลัมน์แรกจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับทวีป คอลัมน์ที่สองจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับประเทศ คอลัมน์ที่สามจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนจำนวนอะไรดูหน่วยหรือยัง ในเขาวงเล็บว่าคน แสดงว่าจำนวนที่เขียนอยู่ในคอลัมน์นี้ต้องมีหน่วยเป็นคนถ้าเขาเขียนหนึ่งแสดงว่าหนึ่งคนเขียนสองก็สองคนนะครับ เราต้องใช้หน่วยที่เขาให้มา มาดูข้อมูลกันนะครับ ทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปอเมริกาเหนือ มีประเทศสหรัฐอเมริกา มีคนที่เป็นเด็กที่เป็นเบาหวาน แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย คน ทวีปอเมริกาเหนือประเทศเม็กซิโกมีเด็กที่เป็นเบาหวาน หนึ่งพันสามร้อย เอ้ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คนนะครับ อเมริกาใต้บราซิล มีคนที่เป็นเบาหวาน สามหมื่นเก้าร้อย คนนะครับแล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะครับนักเรียนอ่านเองนะนี่นะมีเอเชียก็มีจีนมีอินเดียมีซาอุดิอาระเบียนะครับยุโรปก็จะมีรัสเซียเยอรมันอังกฤษแอฟริกาก็จะมีไนจีเรียนะครับนักเรียนก็ดูข้อมูลตามตารางนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูคำถามสักหนึ่งข้อนะครับ ที่เขาอาจจะถามเรานะครับ เอาดูข้อสองก็แล้วกัน ข้อที่สองเขาถามว่าประเทศในแถบเอเชียอ่าเอเชียเราเราขีดเส้นใต้ตรงที่เอเชียก่อน ทวีปเอเชียก่อนอ่าเดี๋ยวเราจะได้ไปดูข้อมูลไม่มั่วนะครับ ประเทศในแถบทวีปเอเชียมีเด็กป่วยเป็นโรคเบาหวานกี่คนอ่าเราต้องไปดูข้อมูลในตาราง เริ่มต้นเลยก็บอกว่าทวีปเอเชีย เราก็หาทวีปเอเชียอยู่ที่ไหนอ่าอยู่ในแถวที่สามอ่าทวีปเอเชีย มีเด็กที่เป็นเบาหวานกี่คนอ่าในทวีปเอเชีย มีเด็กที่ติดอันดับอยู่สามประเทศด้วยกันก็คือจีน อินเดีย ซาอุดิอาระเบีย เขาถามว่าทวีปเนี้ยทั้งจีนทั้งอินเดียทั้งซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีทั้งหมดกี่คน ไม่ยากนะครับ หน้าที่ของนักเรียนก็คือเอาทั้งสามประเทศนี้มาบวกกันอ่าแล้วเราก็จะได้คำตอบนะครับของคำถามที่เขาถามเรานะครับอ่าอีกสักข้อหนึ่งข้อที่สี่ เขาถามว่าประเทศที่มีเด็กป่วยเป็นโรคเบาหวานมากเป็นอันดับหนึ่ง กับอันดับอันดับสิบมีจำนวนต่างกันกี่คนอ่า นักเรียนก็หาก่อนอันดับหนึ่งคือประเทศไหน ดูตัวเลขที่เยอะที่สุดคืออันดับหนึ่ง อ่า อันดับหนึ่งคือ อเมริกากี่คน แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย คน อันนี้ก็ให้หาว่าต่างกันกี่คนนะครับ แล้วก็อันดับสิบก็คือที่น้อยสุดอ่ะประเทศไหน เป็นเบาหวานน้อยที่สุด เด็กเป็นเบาหวานน้อยที่สุด ถ้าเรากวาดสายตาดูเราก็จะเจอเลยว่าเม็กซิโกนะมีอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน ห้าร้อย คน หลังจากนั้นนักเรียนก็เอาข้อมูลชุดนี้มาลบกัน ลบกัน พอมาลบกันเสร็จปุ๊บ เหลือเท่าไหร่อ่า อันนี้ครูคำนวณคร่าวๆนะ ตัวเลขอาจจะผิดก็ได้นะครับอ่าอันนี้ครูลองบวกลบคร่าวๆ อ่า อันเนี้ย คำตอบที่ก็ ที่ก็ต้องการนะครับคือก็ต้องการหาส่วนต่าง ส่วนต่างก็คือเราเอาตัวมากนะครับ มาลบกับตัวน้อยอ่าผลลัพธ์ที่ได้ก็คือส่วนต่างนั่นเองนะครับ แสดงว่าประเทศที่มีเด็กติดเบาหวานอันเป็นโรคเบาหวาน มากที่สุดกับน้อยที่สุดมีส่วนต่างอยู่หนึ่งเอ้ยเจ็ดหมื่น หกร้อยคนนะครับ เจ็ดหมื่นหกร้อย คนต่างกันเยอะนะ คนที่ติดเยอะสุดกับคนที่ติดน้อยสุดนะครับ ต่างกันทั้ง เจ็ดหมื่น แสดงว่าติดเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นการดูข้อมูลจาก ตารางข้อมูลนะครับอ่าเมื่อกี้เราเจออะไรแล้วบ้าง เมื่อกี้เราเจอ กราฟเส้น แล้วก็เจอแผนภูมิแท่ง แล้วก็เราก็มาเจอตารางข้อมูลอีกนะครับอ่า เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกกันหน่อยนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ เปิดไปที่แบบฝึกหัดนะครับหน้าที่ เก้าสิบสี่ ถึง เก้าสิบหก นะครับให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับทำเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลยถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะครับข้อไหนทำไม่ได้ ให้ถามมาได้ทางไลน์นะครับ แล้วก็เวลาถ่ายรูปส่งงานนะครับถ่ายให้ติดรูปหน้าของแบบฝึกหัดมาด้วยครูจะได้รู้ว่าอ๋อที่นักเรียนส่งมาเป็นหน้าที่ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก นะถ้านักเรียนถ่ายเฉพาะข้อมูลมาครูดูไม่ออกว่าเป็นหน้าไหนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์